แหม คุณผู้ชมพินิจพิเคราะห์ให้ดีสิครับ นี่ถ้าตัวเฮียกับซ้อยหมวยเขาไม่บอกว่าเป็นของปลอมใครต่อใครก็อาจจะคิดว่านี่คือของจริงโอ้โห เหมือนอย่างกับโคลนนิ่งเลยนะเนี่ย เห็นเหมือนอย่างนี้คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับว่าใช้คอมพิวเตอร์ในการออกแบบหรือว่าใช้เครื่องจักรในการผลิตนะครับ กระบี่มือหนึ่งขอยืนยันว่าผลไม้ทุกลูกทุกขั้นตอนการผลิตทุกกระบวนการล้วนมาจากสองมือมนุษย์ทั้งสิ้น โดยมีพี่สาวคนนี้ล่ะครับที่เป็นมือเนรมิตระดับ professional คุณกมลวรรณบุตรเนตรเจ้าของฉายาเจ้าแม่โคลนนิ่งแห่งเมืองสุพรรณ แต่ถ้าจะสืบสาวราวเรื่องจริงๆแล้วฉายาเจ้าแม่โคลนนิ่งแห่งเมืองสุพรรณเป็นของคุณป้าท่านนี้มาก่อนครับเธอมีชื่อว่าสมพิษบุตรเนตรหรือป้าอ้วนซึ่งก็คือคุณแม่ของพี่โอนั่นเองครับ ขอบอกเลยนะครับว่าทั้งผักและผลไม้ปลอมกว่า 80 ชนิดป้าอ้วนแกเป็นผู้คิดค้นและหาวิธีเลียนแบบด้วยตนเองมานานกว่า 15 ปี คิดได้ยังไงให้เหมือนได้ขนาดนี้ครับป้าอ้วน
เราจะเน้นทั้งความละเอียดและความเหมือนจริง ต้องให้เหมือนธรรมชาติ คือเราก็เลียนแบบจากธรรมชาตินั่นนะคะ คือถ้าลูกค้าอยากได้ลูกอะไรเราก็อย่างลูกค้าอยากได้มะม่วง เราก็ไปเอามะม่วงมาลูกก็มานั่งมอง นั่งดูว่ามันควรจะใช้สีแบบไหนอย่างไรก็ เราก็ทำไปตามธรรมชาติ อย่างมะเฟืองอย่างเงี้ย แม่ก็ต้องเอามะเฟืองมาแล้วก็มานั่งดูสีมัน ว่าพอสุกแล้วเป็นอย่างนี้นะ พอดิบแล้วเป็นอย่างนี้ เราก็ต้อง คิดแล้วก็ฝึกทับขึ้นมาอย่างเงี้ย
แหม ทึ่งในมันสมองของป้าอ้วนจริงๆนะครับ แม้ไม่เคยเรียนศิลปะหรือการออกแบบใดๆมาก่อนแต่ก็สามารถเลียนแบบได้เหมือนจริงอย่างนี้ต้องยกให้เป็นกระบี่มือหนึ่งอีกท่านหนึ่งด้วยล่ะครับ เรามาชมผลไม้ประดิษฐ์แต่ละชนิดกันแบบใกล้ๆเลยครับเริ่มจากโอ้ยดูสิฮะ อยู่ในตะกร้าแบบนี้ถ้าไปวางในร้านผลไม้บอกตรงๆว่าแยกไม่ออกนะฮะว่าลูกไหนของจริงของปลอมเพราะทุกรายละเอียดเรียกได้ว่าถอดแบบจากของจริงมาเลยทีเดียว ดูอย่างมะขามหวานและลำไยนี่สิครับนอกจากรูปทรงจะเป๊ะแล้วผิวสัมผัสก็ยังไม่ต่างจากของจริงโอ้ย ส่วนมะม่วงกระโดดเด่นทั้งรูปทรงและก็สี ยิ่งมองใกล้ๆก็ยิ่งไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือของปลอม หรือแม้แต่เงาะโอ้ยดู อะไรจะเหมือนขนาดนี้ครับทั้งสีทั้งขนและความหงิกงอพากันมาโชว์ความเหมือนแบบครบๆ แต่นอกจากผลไม้ประดิษฐ์ที่เหมือนผลไม้จริงจนน่าตกกระใจแล้วนะครับที่นี่ยังมีผักประดิษฐ์อีกด้วยครับโอ้โห แต่ละอย่างเหมือนสุดๆมาเริ่มดูกันตั้งแต่กระเทียมเลยนะครับสังเกตเปลือกสิครับเปลือก <laughs> ทำได้ยังไงเนี่ย เช่นเดียวกับหอมแดงที่มาเป็นพวงและเหมือนจริงอย่างน่าอัศจรรย์ ส่วนนี่ฟักทองครับลูกโตๆที่โดดเด่นเรื่องการไล่เฉดสี และนี่มะนาวครับมะนาว โอ้ยสังเกตที่พื้นผิวสิครับอะไรจะเป๊ะขนาดนั้น หรือแม้แต่เห็ดกับหัวไชเท้าที่นี่ก็ยังขยันใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพื่อเลียนแบบของจริงอย่างไร้ที่ติ ส่วนนี้ก็ของปลอมนะครับไข่ไก่ <laughs> นานไม่น่าหมีก็ยังหมี <laughs> ส้มกับเป็นโอท็อป5ดาวที่ไปสร้างชื่อถึงเมืองนอกเมืองนาซะจริงๆนะจ๊ะ
ถ้าถามว่าส่งออกตอนนี้ที่เรารู้ว่าทางลูกค้าเราเอาไปส่งออกประเทศไหนก็จะมีที่อินโดนีเซียนะคะรัสเซียแล้วก็เวียดนามนะคะเดี๋ยวต่อไปเปิด AEC เราตัวเราเองเราคิดว่าเราจะไปดีลกับพม่า ถ้าที่สิงคโปร์นี่จะเป็นที่ Universal นะคะเขาจะสั่งเราทำผลไม้แปลกๆที่ไม่มีในประเทศไทยเราหรือที่ไม่มีในโลกนี้เป็นผลไม้ในจินตนาการ ใช่ค่ะก็จะมีเป็นพวกสับปะรดที่แบบว่าใหญ่เกินจริงกล้วยที่แบบหวีสีแดงอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะไปตกแต่งในโซนที่เขาเป็นโซนจุลศิกแต่ณตรงนั้นคนไทยอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยมันทำจากที่นี่เพราะว่ามันเป็นผลไม้ในจินตนาการไงแต่ที่เขามาสั่งเราทำเพราะเขาเชื่อมั่นในการให้สีเราก็จะมาทำและการให้สีของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกับตัวอย่างที่เขาให้มาในกระดาษเลยเขาก็จะ happy มากกับผลิตภัณฑ์ที่เราทำกลับไปให้เขา ค่ะ
เมื่อโอท็อปไทยดังไกลไปทั่วโลกสักขนาดนี้เรามาชมกระบวนการผลิตเลยดีกว่าครับ ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะไม่เชื่อว่าทุกขั้นตอนการผลิตใช้วิธีการบ้านๆด้วยคนบ้านๆและนี่แหละครับลูกโฟมต้นแบบที่เป็นจุดเริ่มต้นที่นี่เขาจะตัดมาให้ได้รูปทรงผลไม้นานาชนิด จากนั้นก็นำมาเสียบแท่งเหล็กแล้วก็จุ่มลงไปในกาวแป้งเพื่อเคลือบผิวโฟมให้ไร้ร่องรอยก่อนจะนำไปตากให้แห้งต้องทำอย่างนี้อยู่ 3-5 รอบจนผิวของผลไม้นวลเนียนเหมือนจริง ขั้นตอนต่อไปก็คือการลงสีซึ่งจะเหมือนหรือไม่เหมือนก็อยู่ที่ตรงนี้ล่ะครับ ที่นี่เขาเลือกใช้สีผสมอาหารชนิดที่มีความปลอดภัยสูง ผลไม้ชนิดหนึ่งต้องลงสีกันหลายสีและก็หลายรอบดูอย่างแอปเปิลวอชิงตันนี่สิครับใส่สีเขียวเป็นสีพื้นทาสีแดงสร้างมิติของลายผิวรอบแรก แล้วก็ยังต้องนำไปพ่นสีแดงเข้มทับอีกชั้นหนึ่ง ส่วนเงาะนี่ก็เช่นเดียวกันครับใช้สีเหลืองเป็นสีพื้นนำมาจุ่มสีแดงสด แล้วยังต้องปัดสีเขียวลงบนเส้นขน แถมให้อีกหนึ่งชนิดกับการทำสีน้อยหน่า ซึ่งวัตถุดิบต้นแบบไม่ใช่โฟมเหมือนชนิดอื่นๆนะครับแต่หล่อมาจากยิปซัมสูตรพิเศษ ซึ่งสีรองพื้นจะเป็นสีแดงอมส้ม ก่อนจะลงซ้ำอีกครั้งด้วยสีเขียว ไม่ใช่แค่นี้นะครับยังต้องนำไปพ่นเพิ่มจุดกระอีกครั้ง เช่นเดียวกับไข่ไก่ที่เมื่อพ่นสีทับลงไปจนเหมือนจริงแล้วก็ต้องนำมาพ่นสีเพิ่มจุดกระเล็กๆอีกสักกันหน่อยเรียกว่าเน้นคุณภาพกันทุกอนูเลยแหละครับ ยังไม่เสร็จเพียงเท่านี้นะครับ เพราะผักและก็ผลไม้บางชนิดต้องนำมาเติมกิ่งก้านและเข้าช่อให้เป็นพวงเป็นหวีก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับต้องนำผลกล้วยน้ำว้ามารวมกันเป็นหวีแล้วปิดร่องรอยด้วยกาวแป้งให้เนียนเหมือนจริง ส่วนลำไยก็เช่นเดียวกันครับคุณป้าพนักงานเขาต้องนำลูกลำไยทั้งไซส์เล็กและก็ไซส์ใหญ่เข้ามารวมกันเป็นพวงแล้วก็พันกิ่งก้านปิดร่องรอยให้สมจริงโอ้โหเหนื่อยครับเหนื่อยกว่าจะได้ผลไม้ปลอมมาแต่ละชนิดบอกได้เลยครับว่าขั้นตอนยิบย่อยยุ่งยากเยอะแยะโอ้ยปลูกเอาเองจะง่ายกว่ามั้ง แต่พอสำเร็จออกมาก็น่าทึ่งคุ้มกับความเหนื่อยยากแล้วล่ะครับ
ยากที่สุดถ้าถามว่าขั้นตอนยากที่สุดน่าจะเป็นขั้นตอนการให้สี เพราะว่าการให้สีไอ้ลูกแป้งสีขาวๆมามันก็เหมือนกันทั้งหมดแหละ แต่เพียงแต่ว่าเราจะลงสียังไงให้เขาเกิด texture ของเขา ให้เขาเกิดลายของเขาในตัว อย่าง Apple Washington อย่างที่โอบอกเนี่ย ถ้าเราดูว่ามันคือสีเขียวกับสีแดง ทุกคนก็จะมองว่าโอ้จบแล้วมีแค่2สี แต่แดงของเราก็จะมีแดง1แดง2เขียว1เขียว2ค่ะ การทำสีอะค่ะจะค่อนข้างหลายขั้นตอน แล้วก็ค่อนข้างที่จะละเอียดมากจ้ะ
จากภูมิปัญญาอันแสนเลิศล้ำของคุณแม่ส่งผ่านมายังความตั้งใจในการสานต่อถึงวันนี้รูปลักษณ์และชื่อเสียงของผักผลไม้ประดิษฐ์กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรอู่ทองพัฒนาได้ก้าวไกลไปถึงระดับโลก ฝากฝีมือและสร้างชื่อให้คนไทยเป็นที่หนึ่งในสายงานนี้
ป้าก็ภูมิใจที่ว่าไอ้ของเราเนี่ยจะไปถึงต่างประเทศได้ แต่พอกระทรวงพาณิชย์มาช่วยพัฒนาชุมชนมาช่วยโอ้ของเราไปถึงต่างประเทศและต่างประเทศชอบด้วย ขนาดที่ญี่ปุ่นเขาบอกว่าเขาไม่ให้เอาโฟมเข้าประเทศเขาใช่ไหมคะ พอเราเอาไปญี่ปุ่นยังหาทางให้เราเลย เขาบอกว่ามันเป็นของตกแต่งไม่เป็นไร เราก็ยังเข้าญี่ปุ่นได้ค่ะ
ความภาคภูมิใจเราภูมิใจมากนะคะ เพราะว่าผักผลไม้ที่คุณเห็นอย่างเงี้ยราคาชิ้นละ450 บาททำไมกล้าออกถึงต่างประเทศขนาดนั้น แต่เราอยากจะให้คนทั่วโลกเขาได้เห็นศักยภาพของคนไทยอะค่ะ ว่าตรงเนี้ยมันคือ handmade มันคือ made in Thailand จริงๆอะค่ะ เราต้องแบบคล้ายๆว่าเราอย่าปิดกั้นตัวเองอะค่ะว่าฉันทำแค่นี้ขายแค่นี้เราต้องคิดให้ไกลอะค่ะ เราต้องคิดว่าเราสามารถไปได้เราต้องทำได้ เพราะว่าสินค้าไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกอยู่แล้ว เรื่องเกี่ยวกับงาน handmade อะถ้าเรารู้อะนะ
ขอคารวะในความคิดสร้างสรรค์และความตั้งใจของแม่ลูกสองท่านนี้อย่างสุดจิตสุดใจเลยครับ ที่นำผักและผลไม้ประดิษฐ์ไปอวดสายตาชาวโลกจนได้รับชื่อเสียงและการยอมรับ ถ้าคิดถึงผักและผลไม้ปลอมต้องคิดถึงเขาทั้งสองคนนี้นะครับ สมพิษและกมลวรรณบุตรเนตร เจ้าของฉายาเจ้าแม่โคลนนิ่งแห่งเมืองสุพรรณ
กระบี่มือหนึ่ง